กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมเอกนัฏพร้อมพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครวมไทยสร้างชาติครับท่านประธานครับขออนุญาตชี้แจงนะครับการอภิปรายข้อซักถามของท่านของเพื่อนสมาชิกนะครับเริ่มต้นจากท่านธีรชัยครับ ต้องขอบคุณท่านธีรชัยนะครับ ผมคิดว่า เราเห็นตรงกันครับ คือเรื่องของการชดเชย ราคาอ้อยสดเนี่ย มันต้องมีตังค์ เงินเนี่ย มันมา สองรูปแบบครับหนึ่งคือถ้าไม่ใช้งบกลางซึ่งที่ผ่านมาก็ใช้เงิน 7-8 พันล้านในงบกลางเนี่ย ก็ต้องเพิ่มราคาน้ำตาลในประเทศ ซึ่งการตัดสินใจเพิ่มราคาน้ำตาลเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ กระทรวงอุตสาหกรรมเจ้าเดียวนะครับในคณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายเนี่ยมีทั้งกระทรวงอุตสาหกรรมมีกระทรวงพาณิชย์ที่เป็นในส่วนของข้าราชการรวมไปถึงโรงงานแล้วก็เกษตรกรที่ประชุมอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้ท่านธีรชัยส่งสัญญาณผ่านท่านรัฐมนตรีไปถึงท่านปลัดที่เป็นประธานแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงโรงงานเกษตรกรด้วยครับถ้าสามารถเพิ่ม ราคาน้ำตาลได้เนี่ยก็จะเก็บเงินเข้ากองทุนไม่ต้องเป็นภาระกับงบกลางภาษีของประชาชนนะครับสามารถนำเงินส่วนนี้ไปสนับสนุนการตัดอ้อยสดแล้วก็ชดเชย ราคาชดเชย ในส่วนของการตัดอ้อยสดได้นะครับ สำหรับท่านประสิทธิ์ครับ จริงๆท่านประสิทธิ์เนี่ยก็อยู่ในอนุกรรมาธิการพิจารณางบประมาณกับผมด้วยนะครับในส่วนของการอบรมสัมมนากพรเนี่ย จริงๆกพรรับงบประมาณน้อยมากครับ แล้วในความเห็นของผมเองและผมเชื่อว่าท่านประสิทธิ์ก็เห็นตรงกันว่าการรับรู้ในส่วนของพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจเหมืองแร่ในประเทศเนี่ยมันน้อยมากครับ เพราะฉะนั้นในมุมกลับกันผมคิดว่าการที่จะไปปรับลดงบประมาณเนี่ยจริงๆงบประมาณในส่วนนี้ควรจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำแล้วให้ ข้าราชการในกรม รับรู้มากขึ้นสามารถออกไปเผยแพร่องค์ความรู้เหล่านี้กับพี่น้องประชาชนรวมไปถึง กลุ่มผู้ประกอบการได้มากกว่านี้ครับเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศนะครับ ถ้าจริงๆแล้วในอนุกรรมาธิการเนี่ยตอนนั้นได้มีโอกาสได้พิจารณาสิ่งเหล่านี้อีกครั้งหนึ่งผมก็คิดว่าทางหน่วยงานก็จะได้มีข้อชี้แจงมาถึงท่าน กรรมาธิการนะครับ สำหรับท่านนพณัฐครับในส่วนของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ย ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าภารกิจของกรมส่งเสริมเนี่ยมันก็น้อยลงไปนะครับตอนนี้มีการ แยกงานบางส่วนเนี่ยไปอยู่กับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจ แล้วในสำนักงานส่งเสริม วิสาหกิจเนี่ยหรือสสวมีกองทุนอยู่ด้วยนะครับถ้าจะนำเงินไปอุดหนุน อย่างที่ท่านพูดเนี่ยนะครับในส่วนของปัจจัยการผลิตก็อันนี้เป็นภารกิจของแทบจะไม่ใช่ของกรมส่งเสริมแต่ภารกิจสำคัญของกรมส่งเสริมก็คือการออกไปพัฒนานะครับจะเป็นเรื่องของการประสิทธิภาพองค์ความรู้การตลาดต่างๆเนี่ยกับกลุ่มผู้ประกอบการรวมไปถึงพัฒนาสินค้าต้นแบบเนี่ยอันนี้ยังเป็นภารกิจของกรมส่งเสริมนะครับ สำหรับกรรมาธิการเนี่ยผมคิดว่าการที่จะไปคำนวณ ว่า ใช้เงินต้นทุนสำหรับการพัฒนาผู้ประกอบการ เหล่านี้ผมไม่พูดว่าเป็นคนนะครับผมขอใช้คำว่าผู้ประกอบการเนี่ยต่อหัวเท่าไหร่เนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นมุมที่ทำให้มันบิดเบือนวัตถุประสงค์ของการใช้เงินในก้อนนี้ครับ เราได้รับการยืนยันจากกรมส่งเสริมว่าเงินทั้งหมดที่ใช้ในการไปพัฒนาองค์ความรู้หรือสินค้าต้นแบบเนี่ยมันจะเพิ่มมูลค่าทั้งหมด 7,000 กว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าอยากให้ เพื่อนสมาชิกได้มองอีกมุมหนึ่งคือไม่มองแต่เรื่องของค่าใช้จ่ายรายหัวครับแต่มองถึงมุมมูลค่าที่จะเพิ่มขึ้นจากภารกิจจากการทำหน้าที่ของกรมส่งเสริม ในส่วนของ พวกไอ้โครงการดีพร้อมชุมชนอะไรผมคิดว่า ท่านอาจจะ เข้าใจผิดคือได้ยินชื่อโครงการที่เคยเกิดขึ้นในอดีตที่อาจจะเคยมีปัญหาหรือมีการร้องเรียนอยู่ผมเรียนว่าในขณะนี้เนี่ยไอ้ภารกิจเหล่านั้นเนี่ยมันก็แทบจะไม่ได้ทำแล้วนะครับตอนนี้ในส่วนของกรมส่งเสริม งบประมาณเท่าที่เราได้ดูเนี่ยนะฮะก็จะเป็นการไปพัฒนา คุณภาพมูลค่า กับ กลุ่มผู้ประกอบการแล้วก็สินค้านะครับซึ่งท่านก็ได้ยืนยันว่า ตัวเนื้องานของกรมส่งเสริมเนี่ยใช้ผู้เชี่ยวชาญที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็เน้นเรื่องของการออกไปมากกว่าที่จะต้องไปรวบรวมเอากลุ่มผู้ประกอบการไป จัดอบรมในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งซึ่งเป็นภาระกับกลุ่มผู้ประกอบการนะครับ สำหรับท่านนิติพลกับท่านพิมพลิดานะครับจริงๆท่านรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมนั่งอยู่ตรงนั้นครับท่านพิมพัฒาวิชัยกุล ท่านไปหาถูกคนแล้วครับท่านนิติพล นะฮะในส่วนของงบประมาณ1 ล้านกว่าบาทซึ่งไม่ใช่งบประมาณมากมายของกพรเนี่ยที่ไปสร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนผมไม่ได้มองว่าปัญหาอยู่ที่งบประมาณนะครับ ผมมองว่าปัญหามันอยู่ที่การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้จะกี่น้ำตากี่หยดเนี่ยไปหาท่านรัฐมนตรีผมเชื่อว่า ท่านรัฐมนตรีท่านเองก็เป็นนักการเมืองมาจากการเลือกตั้งทำงานให้กับพื้นที่ทำงานให้กับประชาชนเหมือนกันท่านยินดีซับน้ำตาทุกหยดของพี่น้องประชาชนครับท่านไปหาถูกคนแล้วครับ ส่วนท่านพิมพลิดานะครับ ในส่วนของงบประมาณที่ท่านคิดว่าอยากจะให้ตั้งเป็น emergency tank สำหรับใช้เยียวยา พวกกากอุตสาหกรรมหรือมลพิษที่กลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมสร้างขึ้นเนี่ย ต้องแจ้งอย่างนี้ครับ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ ผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรีให้ความสำคัญอย่างมากครับ ไอ้งานขาหนึ่งของกระทรวงอุตสาหกรรมคือการเพิ่มมูลค่า อุตสาหกรรมของประเทศ แต่สิ่งที่ สำคัญไม่น้อยกว่าหรืออาจจะสำคัญมากกว่าคือคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนครับ การทำมาหากินการทำมาค้าขาย หรือการสร้างมูลค่ากับกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ย จะต้องไม่ ไป ทำลายนะครับหรือว่าทำร้ายพี่น้องประชาชนครับ เรื่องนี้เนี่ย จริงๆแล้ว เราไม่ต้องใช้งบประมาณแม้แต่บาทเดียวครับ ไม่ต้องมาหากรรมาธิการงบประมาณครับผมทราบว่าในขณะนี้ท่านรัฐมนตรีเองให้ความสำคัญกับการแก้กฎหมาย เพื่อที่จะให้ โรงงานหรือกลุ่มผู้ประกอบการที่ไปสร้างปัญหากับประชาชนเป็นผู้รับผิดชอบครับ ไม่ต้องมาใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนที่หามาด้วยความยากลำบากหรอกครับ แต่ต้องแก้กฎหมายให้กลุ่มผู้ประกอบการ ที่เป็นคนผลิตของเสียเหล่านั้นเป็นมลพิษกับพี่น้องประชาชนเป็นผู้รับผิดชอบครับแก้กฎหมายครับไม่ต้องใช้งบประมาณ แต่ทราบดีว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการแก้กฎหมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของจังหวัดราชบุรีหรือภาชีจังหวัดวิทยาเขตของ เพื่อนสมาชิกนะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น ฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นไม่มีการตั้งงบไว้ในปี 67 แน่นอนนะฮะก็หวังว่าสัญญาณนี้ไปถึงรัฐบาลจะต้องมีการตั้งงบกลางไปแก้ปัญหาเป็นกรณีฉุกเฉินก็ตาม วัตถุประสงค์ของการที่มีงบฉุกเฉินในส่วนของงบกลางอยู่แล้วนะครับก็ขออนุญาตชี้แจงเพื่อนสมาชิกตามนี้นะครับ ในส่วนของผมเนี่ยขอยืนยัน การยืนยันงบประมาณทั้งหมดตามความเห็นของกรรมาธิการเสียงส่วนมากครับขอบคุณครับ